เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับอาจา
สวัสดีครับอาจารย์
รย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพร้อมกันเลย
สวัสดีหลายที
เนาะ เมื่อเช้าหน้าเศร้าๆมากงวดสายๆมากขึ้นหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเหรอ
เน้น
ก็เมื่อเช้านี้ก็บ่สบาย
ครับ
บ่ม่วนตอนนี้ก็บ่ม่วนอยู่ต้องอาจารย์บ่ม่วนมาสองมื้อแล้วเมื่อวานก็บ่ม่วนมื้อนี้ก็บ่ม่วน
รับงานหนักโพดบ่จ้ะ
รับงานหนักแล้วก็
อืม
เมื่อเช้านี้ก็ไปกิจนิมนต์เพราะว่ารับปากเขาไว้
อ๋อ
อืมรับปากเขาไว้เขาก็ไปตามที่เจ้าของเว้าไว้เนาะ
ครับ
ทีนี้ก็
ความฝันนะครับอาจารย์โค้งสุดท้ายแล้วครับ
อ่ามัน
ความฝันจังไดนะครับ
ความฝันเนาะเว้าเรื่องความฝันเนาะเมื่อคืนตอนตีห้าอาจารย์ฝันว่าได้จับขี้
ครับ อืม
เห็นขี้อีกล่ะ
อืม
อืมได้จับขี้เห็นขี้
ครับ
เหมือนกับว่าขี้บ่แม่นขี้เจ้าของเดะขี้ผู้อื่น
ครับ
จักขี้ไผดอกอืมได้จับขี้เห็นขี้ก็คือว่างวดที่ถ้าแม่นว่าฝันเห็นขี้หรือว่าฝันเห็นศพหรือหยังน่ะงวดนั้นน่ะสิได้เงิน
ครับ
หวยสิมาแล้วงวดนี้ก็นิมิตดีอีกอีกเดะนี่งวดนี้แล้วก็ฝันว่ามีคนมาบอกเลข
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่าโตคือบ่ซื้อสามโตเลขเลยเลขเพิ่นว่าเลขตัวให้น่ะมันถูกแล้วเดะนั่นเพิ่นว่าก็เลยว่ามันจักบ่รู้ว่ามันเป็นความฝันนะอาจารย์ก็ว่าเลขมันให้เขาน่ะมันให้หนึ่งแปดศูนย์แปดมันถูกแล้วเดะนั่นโตคือบ่เพิ่มไปให้เขาอีกอันหนึ่งสิได้สามโตได้เงินหลายหลายก็เลยว่าเลขตัวใดเพิ่นว่าหกศูนย์แปดกับหกหนึ่งแปด
อืม
อันเจ้าของก็ไปวันหนึ่งตอนแต่เช้าเนาะไปก็ไปจุดธูปเลขธูปออกมาหกศูนย์แปดคือกัน
ครับ
ตรงเป๊ะเลยเมื่อเช้านี่ตรงเป๊ะเลยไม่ไม่บ่มีแบบว่าบ่ตรงเลยหกศูนย์แปดอืมเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเด้อหกศูนย์แปดหกหนึ่งแปดเพิ่นว่า
ไอ้คนมาคนมาบอกนี่อ่าพ่อพ่อฮู้จักบ่ครับว่าเป็นไผ
บ่รู้
เด็กน้อยหรือผู้เฒ่าอาจารย์
เป็นผู้หญิง
กลางคนบ่
กลางคนน่ะเป็นผู้หญิงแต่มันไม่ค่อยจำไม่ได้เพราะว่ามันตื่นขึ้นมามันตื่นขึ้นมามันก็จำบ่ได้มันจำได้แค่ว่าเราไปเจอว่าผู้หญิงคนหนึ่งแต่บ่เฒ่าแรงเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลขก็ถูกแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าคือบ่ให้สามตัวไปเลยเพิ่นว่าสิได้เงินหลายเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าให้หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนี่แหละแต่เลขก็บ่หนีไปไสเลยมันก็คือเก่า
ผู้หญิง
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อ่าเลขมันบ่หนีไปไสก็ชุดที่อาจารย์ให้ไปนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราเพิ่มเลขหกอันนี้เป็นชุดเต็ม
สุดเต็ม
ชุดเต็ม
จุดที่ให้ตั้งแต่พุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แม่นชุดที่ให้แต่พูดก็ยังคือเก่าสี่สอง
อันที่แรก
จ้า
อ่าถ้าผู้ใดซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ดีใจนำ
อืม
อืม มื้ออื่นก็สิมีการลุ้นเลข ว่ามันจะมาไหมพรุ่งนี้ เป็นฝากเป็นแนวทางอาจารย์ก็บอกบ่ได้ดอกว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ
ครับครับ
เป็นแค่เพียงแนวทาง อืม
มักชอบจังค่อยนำไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมักก็เอาไปพิจารณามักตัวใดก็เอาไปเฮ็ดเอา
ครับ ครับ
มักตัวใดก็ไปเล่นเอาเป็นพิจารณาเอา
อาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางให้แค่นั้น
เป็นเพียงแนวทางให้ส่ำนั้นเพราะว่าอาจารย์ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ
ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ อืม ให้เป็นแนวทาง
มักจังตามเนาะอาจารย์เนาะถ้าบ่มักก็
มักจั่งตาม
ข้าม
ที่นี่ที่อาจารย์ให้นะครับเนาะแปดหนึ่ง แปดศูนย์ ที่นี่ ผู้เฒ่าผู้หญิงมาเข้าฝัน คือว่าให้สามตัวเพิ่นแบบนี้มันบ่ครับ
อืม แม่นเพิ่นว่าให้เพิ่มสามตัวเลยเพิ่นว่า
ก็เลยเอาหก
หกก็อยู่ทางหน้าแม่น
ก็เลยเอาหกใส่
แต่มันสิเป็นหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
โอ้หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อืม
ที่นี่ก็จะเป็น
แต่ก็ซื้อมันก็ต้อง
สามตัวตัวเนาะครับสามตัวบน
แม่นแต่นี่ก็สิเป็นสามตัวหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
ครับ
เป็นสามตัว
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
อันนี้คือเลขฝันนิมิตโค้งสุดท้ายอันนี้เนาะจ้ะ
ฝันโค้งสุดท้าย
อืม
สองตัวละครับอาจารย์อาจารย์เน้นไปที่ตัวใดครับ สองตัวล่าง
สองตัว
ครับ
สองตัวเนาะอาจารย์เน้นไปที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปด
อันนี้คือ
นี่แปดหนึ่งกับแปดศูนย์
เป็นหนึ่งกับแปดศูนย์บนล่างแล้วบอกครับอาจารย์
อืม บนล่าง
ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ยังอยู่เหมือนเดิม
ไปบนไปล่าง
สองตัว
แต่เน้นไปที่ล่าง
สี่สองศูนย์สี่นี่ข้างบนนะครับ
แล้ว
ข้างบน
อาจารย์เนาะ
เมียนข้างบน
อืม
บนสี่ล่างแปดอ่ะ
บนสีล่าง
บนสี่ล่างแปด
บนสี่ล่างแปด
สี่ล่างแปด
ที่อาจารย์พูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะบนสีล่าง
บอกแต่เด็กๆเลยว่าบนสี่ล่างแปด
ครับ
อืม
โอเค
เน้นเน้นหลักไหมครับ
งวดนี้บ่เน้น
ไม่เน้นหลักเนาะ
อืมบ่เน้น
มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเนาะครับเนาะ
แมนมาได้ทั้งหน่วยและสิบ ก็บ่ค่อยม่วนปานใดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นไข้ยังเจ็บคอเดี๋ยวมื้อนี้สิไปฉีดยาต่อช่วงสี่โมงแลง
ครับ
อ่าช่วงสี่โมงแลงก็สิไปฉีดยาต่อ
สี่โมงล้อหมุน
สี่สี่โมงเย็นก็รอหมุนเตรียมรอหมุนเลยเพราะว่าอาจารย์ต้องไปฉีดยา
คือผมเพิ่มพลังไม่ทันนี่อาจารย์ครับ
อืม
รุ่นรุ่น
รุ่นเลข
รุ่นเลขมันจะช็อกอีกเนาะอาจารย์จังหมดวันนี้ช็อกอีกเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นรุ่นเลขซอกอีกวัน
ยากเลยอาจารย์
อาจารย์ว่าอาจารย์เราไป
อ้อแซมช็อกเข้าโรงพยาบาลลุ้น
อาจารย์ว่าไปรอรุ่นเลขอยู่โรงพยาบาล
อ่ารุ่นเลขอยู่โรงพยาบาล
ไปฉีดก่อนเนาะไปฉีดยาก่อน
เออ
ฉีดยาก่อน
ครับ
มันก็บ่ได้ขนาดนั้นดอกว่าเนาะ
ตามที่
ครับ
จ้า
ผู้ใดบ่บ่เคยมีเด้ผู้ใดว่ารุ่นเลขซอกตาย แม่นบ่
นี่จะรุ่นมวยบ่อาจารย์
แม่น
มีรุ่นมวยเนี่ย
เปิด
แต่ถือว่าอาจารย์ฝันดีมากงวดนี้นะครับ
ฝันดีก็คือฝันเห็นขี้ฝันได้จับขี้ขี้คนอื่น แล้วก็มันก็มีพ่ออาจารย์ก็ฝันว่ามีคนมาขี่รถมาชนบ้านหลังนี้พังหมด
อืม
อ้าว
โอ้
บ้านเลขที่ฝันแกฝันเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
มีคนขับรถมาชนนะเลขที่หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองนี่อ๋อ
หนึ่งสี่สอง
โอ้สี่สองอีกแล้ว
ก็สี่สองตรงกับเลขที่อาจารย์
อีกแล้ว
ครับ
ให้ ถ้าอาจารย์บอกว่างวดนี้หวยมาแปดล่างแล้วสี่บนน่ะออกทั้งบนทั้งล่างแถวนี้น่ะไม่
งั้นก็วิ่งบน
จะไม่มีที่จะอยู่หรอกอาจารย์ว่า
วิ่งบนสี่ล่างแปด
บนวิ่งสี่ล่างวิ่งแปด
คงได้เปลี่ยนแผนใหม่อ่าที่ว่าเพราะว่าคนอาจจะเยอะ เพราะว่ามัน <coughs> เพราะว่าเราก็ให้มันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะอืม เข้ามาหลายงวดแล้วเขาก็ต้องเตรียมรับมือ ถ้างวดนี้หวยออกสี่สองแต่อาการอาจารย์ก็แอบชอบนะ อาจารย์ก็พูดไว้ว่าบ้านเลขที่จะอัดงวดนี้อยู่หนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่แล้วก็ต้องกลับด้วยนะ ต้องกลับนะ ซื้อเลขนี่ต้องกลับนะ
สี่สองสองสี่
ไม่กลับตับแตกนะบอกไว้ก่อน
ไม่กลับตับแตก
อืม
ฝัน
ต้องกลับด้วยซื้อเลขอย่าประมาท
ฝันว่ามีคนขับรถชนบ้าน
พ่อของอาจารย์ฝันว่ามีวัยรุ่นเข้ามาในบ้านท่านก็โมโหว่ามันเข้ามาทำไม วัยรุ่นนี่มาเต็มบ้านเลย แล้วก็ขี่รถชนบ้านอีกข้างหน้ากระจกแตกหมด ท่านก็โมโห ทีนี้บ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งสี่สองอ่า แล้วตรงกับอาจารย์ฝันเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันว่าได้จับขี้
ค่ะ
ถ้าฝันแบบนี้สงสัยได้โชคใหญ่แน่นอน
ถ้าฝันนี้ได้โชคใหญ่แน่นอน เพราะตัวเองก็ซื้อศูนย์แปดซื้อแปดหนึ่งไว้อยู่งวดนี้ไม่แบ่ง
ถ้า ถ้าฝันตามตีทำนายความฝันนี่ มันน่าจะเป็นสี่สองนะอาจารย์ฝันได้จับขี้
ใช่สี่สอง
ครับ
สี่สอง
สี่สองสองสี่เนาะ
อืม
แล้วก็ไอ้เลขที่อาจารย์ปล่อยวันนี้หกหกศูนย์แปดหกหนึ่งแปดตัดหกหนึ่งไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอยู่ในความฝันว่าฝันเห็นขี้อะนะ
อืม
ครับ
ก็แล้วแต่คนมีโชคก็จะไปเล่นเอาเนาะไปตัดเอาเองเนาะ
ครับ ครับผม
จัดการกันเอาเอง
ครับ
แต่อาจารย์ก็ให้เน้นไปแล้วสี่ตัวก็คือศูนย์สี่ สี่สองแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ครับผม
แล้วก็เลขชอบมากที่สุดก็คือศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปดแล้วก็สี่สองนี่คือชอบมาก
สามหางแค่นี้
ครับ
อืม
อยาก
พวก
อยากรวยอยากปลดหนี้
อาจารย์ก็ให้แค่สี่หางเองงวดนี้ไม่ได้ให้เยอะเนาะ
ก็เอาหกใส่แค่นั้นเอง
อยากรวยก็เอาหกใส่เป็นหลักร้อยแค่นั้นเองหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดเพิ่มไป
อืมแค่นั้น
ครับผม
เพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เล่นให้เล่นเยอะอะไรเราก็ไม่ได้ให้หลายหางอะไรให้แค่นี้เอง
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ให้เป็นแนวทาง ใครชอบก็ซื้อเอาใครไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ต้องมาพูดเสียเวลา
ครับ
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
อืม อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่นั้นแหละ
อีกไม่กี่ชั่วโมงเนาะอาจารย์
ช่วงนี้รอรุ่น
รัฐบาลก็จะประกาศผลรางวัลแล้ว
อืม บางคนไม่ชอบก็มาพูดเราอย่างนั้นอย่างนี้ หาว่าเราอวดอุตริมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ธรรมดาครับอาจารย์ครับมีขาวมีดำ
ก็แล้วแต่ธรรมดาโลกเรา อืม
อืม
ยังไงก็มีอาจารย์แต่ว่าคน
เอาเนาะอาจารย์ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
อืม
ครับ
เป็นปกตินะครับ ของคนคนคน
ใครชอบก็จัด
คนคนคน
อาจารย์
ใครไม่ชอบก็ผ่านได้
ของคนคนคน
มนุษย์ขี้เหม็น
เออ ถ้าคนคนคนมากก็เละใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เออนั่นแหละมันเป็นปกติธรรมดาของคน
ครับ เอายังไงก็
อาจารย์ฝากลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากว่าเล่นหวยได้แต่ต้องเล่นให้มีสติ
ครับ
เล่นได้แต่อย่าไปหลง ก็ให้เล่นอย่างมีสติ มีสติและมีสตังค์ด้วย ถ้าไม่มีสตังค์ เราอย่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น เราต้องเล่นอย่างมีสตินะ ที่สำคัญหวย ต้องเล่นอย่างมีสติที่สำคัญเลย เพราะว่ามันเก้าสิบเก้าประตู มันไม่รู้หรอกว่ามันจะออกประตูไหน
เรา อืม
อืม ก็ต้องเล่นให้มีสติ อย่าคิดแต่อยากได้ เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราเล่นอยู่นั้นมันคือความเสี่ยงดวงทั้งนั้น เราต้องมีสติในการเล่น ก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี ให้ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สมปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ถูกหวยทั้งประเทศในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้มาดังที่เราปรารถนาไว้ ก็ขออย่าให้มีการผิดพลาดประการใด ถ้า
สาธ
สาธุสาธุ
ุสาธุสาธุ
ขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณครับ
สาธุ อาจารย์ครับผม